6 มารยาทบนโต๊ะอาหารที่ไม่ควรทำเด็ดขาด ถ้าต้องการให้ผู้ร่วมโต๊ะอาหารประทับใจ
เกร็ดความรู้ มารยาทบนโต๊ะอาหารนับเป็นสิ่งที่หลายคนมอง เพราะคิดว่าสนิทกับเจ้าภาพอยู่แล้วจึงไม่จำเป็นต้องพิธีรีตองอะไรมาก และมักทำตัวตามสบาย แต่รู้หรือไม่ว่ามารยาทบนโต๊ะอาหารสากลจะทำให้เรามีเสน่ห์ เป็นการให้เกียรติและแสดงถึงความใส่ใจให้กับเจ้าภาพได้อย่างดี อีกทั้งงานเลี้ยงหรืองานที่ต้องมีการรับประทานอาหารร่วมกันกับคนหมู่มากจำเป็นต้องแสดงออกอย่างเหมาะสม เพื่อรักษาภาพลักษณ์หรือมารยาทในการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น ซึ่งมารยาทบนโต๊ะอาหารสากลจะมีอะไรที่ควรทำหรือไม่ควรทำบ้าง ไปดูกันเลย มารยาทเมื่อไปถึงโต๊ะอาหาร สิ่งแรกที่ควรทำคือการแนะนำตัวเองกับเจ้าภาพ และอย่าลืมพูดชื่อของคู่สนทนาในการทักทาย เพื่อแสดงถึงความใส่ใจ หากยืนอยู่ ควรมีมือว่างอย่างน้อยหนึ่งข้างถือของเครื่องดื่มหรืออาหารด้วยมือซ้ายเพียงมือเดียว เพื่อใช้มือขวาในการทักทายกับผู้อื่น การยื่นมือทักทาย ต้องใช้มือขวายื่นทักทายเพียง 3-4 วิเท่านั้น การแนะนำตัว ควรแนะนำบุคคลที่มีอายุน้อยกว่าให้กับบุคคลที่อาวุโสกว่าก่อนเสมอ ตามมารยาทบนโต๊ะอาหาร หากนั่งอยู่ควรยืนขึ้น และยื่นมือเพื่อทักทายกับผู้อื่น หลีกเลี่ยงการเข้าใกล้คนสองคนที่กำลังสนทนา หากต้องการแนะนำตัวหรืออยากร่วมสนทนา ควรรอให้มีจังหวะระหว่าง เพื่อให้เข้าร่วมการสนทนาได้อย่างไม่เสียมารยาท เมื่อเข้าร่วมการสนทนา ควรสบตากับผู้สนทนา และพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของตัวเอง หรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผู้สนทนา หากต้องการขอตัวออกจากสนทนา หรือคู่สนทนา อย่าลืมที่จะให้ข้อมูลติดต่อของตัวเอง เช่นนามบัตร แก่คู่สนทนาด้วยค่ะ
1. ไม่ควรวางกระเป๋าหรือสิ่งของไว้บนโต๊ะอาหาร เพราะโต๊ะอาหารมีพื้นที่จำกัด และอาจทำให้กระเป๋าเลอะเทอะได้ ควรนำมาวางไว้บนตัก หรือไม่ก็ด้านหลังของตัวเอง 2. ใช้ช้อนกลางในการตักอาหาร นอกจากจะช่วยลดการปนเปื้อนเชื้อโรคจากน้ำลายลงสู่อาหาร แล้วยังทำให้อาหารบูดเสียได้ช้าลงด้วย 3. ไม่ควรเลือกเขี่ยอาหารในจานที่รับประทานร่วมกับผู้อื่น แต่ควรตักอาหารจากด้านขอบจานเข้าไปที่จุดศูนย์กลางของจาน อาหารที่อยู่ในจานจะได้ดูสวยงามไม่เลอะเทอะ 4. ไม่พูดคุยระหว่างเคี้ยวอาหาร เพราะเป็นกิริยาที่ไม่งดงาม และอาจทำให้อาหารติดคอได้ 5. ไม่ควรบ้วน หรือคายเศษอาหารใส่จานโดยตรง ควรนำผ้าหรือกระดาษมารองและห่อให้เรียบร้อยเสียก่อน 6. เมื่อทานอาหารเสร็จแล้ว ควรวางอุปกรณ์ที่ใช้ในการรับประทานไว้ในจานให้เรียบร้อย แค่ 6 ข้อนี้ก็จะทำให้มื้ออาหารของคุณ ไม่ว่ากับเพื่อน คนรัก หรือครอบครัว เป็นที่น่าประทับใจมากยิ่งขึ้น